Channel8 Thailand News
รมว.ปุ๋ง สุดาวรรณ เป็นประธานเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการ ชี้แจงแนวทางโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม เชิงปฏิบัติการการชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อน โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องศรีวราแกรนด์บอลรูม ชั้น 2 โรงแรมทาวน์อินทาวน์
ก็มีการประชุมทั้งหมด 3 วันนะคะ ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยก็มีจากหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจังหวัดเอง หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางด้านอาหารค่ะ เพื่อมาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาเสวนาในการที่จะช่วยกันยกระดับเรื่องอาหารพื้นบ้านที่มีอัตลักษณ์ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของแต่ละพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะช่วยกันมาดูว่าเราจะสามารถยกระดับให้เป็นเมนูอาหารที่จะสามารถที่จะ โปรโมทให้โด่งดังมากขึ้น แล้วก็สามารถทำรายได้ให้กับพื้นที่ได้ยังไงมากขึ้นค่ะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ที่ได้มีการจัด ประชุมเชิงวิชาการเชิงปฏิบัติการแบบนี้นะคะค่ะ ก็คิดว่าที่ผ่านมาค่ะ เราก็เอาในแต่อาหารในแต่ละท้องที่ขึ้นมา แล้วก็ในรอบนี้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ อยากที่จะยกขึ้นมา ไม่ว่าจะทำงานร่วมกับเชฟ เพื่อที่จะทำให้อาหารเนี่ยมีความโด่งดังและติดตลาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะทำงานกับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าในการที่เรา จะยกขึ้นมาอีกนิดนึงว่าในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีเครื่องดื่มสมุนไพรหรือว่ามีเครื่องดื่มอะไรที่สามารถ pairing กับอาหารของท้องที่ตัวเองได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับ คนที่ชื่นชอบอาหารนะคะ แล้วก็สามารถที่จะโปรโมทให้กับนักท่องเที่ยวได้ไปชิมได้ค่ะ จริงๆทำร่วมกันกับหลายภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงวัฒนธรรมเองนะคะ เรามีการเนี่ย มีการทั้งอบรมทั้งสัมมนานะคะ แล้วก็มีการทำงานร่วมกับภาคเอกชนในหลากหลายแง่เลย ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็มีในเรื่องของอาหาร คืออาหารเนี่ยเราให้ความสำคัญ เพราะอย่างที่บอกนะคะ คือสามารถสร้างรายได้ให้ชุมชนด้วย สร้างรายได้ให้ประเทศด้วย แล้วก็มีความหลากหลาย เพราะประเทศไทยมีความหลากหลายทางด้านอาหารมากค่ะ ทางรัฐบาลเองค่ะ พร้อมที่จะ support ของทุกกระทรวงนะคะ ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมเองเราก็พยายามที่จะดึงเอาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ออกมา แล้วก็กระทรวงอื่นๆเองก็พยายามที่จะช่วยโปรโมทในการจัดงานนะคะ ไม่ว่าจะทำงานร่วมกับทั้งในประเทศต่างประเทศ ก็จะเห็นว่ามีเชฟดังๆหลายท่านนะคะ ได้มีการได้นำอาหารไทยเนี่ยมา pairing กับเครื่องดื่มหรืออะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตัวกระทรวงวัฒนธรรมเองล่าสุดอะค่ะ ปีนี้เราก็ได้มีต้มยำกุ้งที่ขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะบอกว่า ทางนโยบายของภาครัฐเนี่ยผลักดันในทุกมิติค่ะ